สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการพระไตรปิฎกอ่านง่ายโดยมูลนิธิโพธิศาสตร์กับผมดร.ณัฐวุฒิ วัชระกุลดิลกหรือดร.แหลม วันนี้ จะบรรยายในพระสูตรที่สำคัญ พระสูตรหนึ่งคือสักกปัญหาสูตรก็คือ ปัญหาของท้าวสักปัญหา ธรรม เป็นปัญหาธรรมของท้าวสักกะที่ได้ ถามพระผู้มีพระภาคเจ้า ครับ คราวที่แล้วเป็นการเกริ่นในเรื่อง ว่า คนที่ตายไปแล้วเนี่ย ไปสู่สุคติเนี่ย ในชั้นที่แตกต่างกันอย่างไร นะ ก็คือ ก็เป็นเรื่องของโคปกะ นะครับ เทพบุตรที่เดิมเป็นโคปิกะ เป็นเทพธิดาเป็นธิดา ของศากยวงศ์ หลังจากที่รักษาศีลให้บริสุทธิ์แล้ว ครับก็เลยไปเกิดเป็น เทพบุตรตามที่ตัวเองต้องการคือเดิมเป็นสตรีตอนนี้เป็นเทพบุตรก็ได้เกิดเป็นอยู่ในสุคติภพในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นลูกน้องของท้าวสักกะนั่นแหละ ครับแต่ขณะเดียวกันเองก็มีภิกษุสามรูป นะที่อยู่ใกล้ชิดพระพุทธองค์ นะ เป็นลูกศิษย์พระพุทธองค์ปรากฏว่ากลับตายไปแล้วกลับไปเกิดในชั้น ที่เรียกว่าชั้นจตุมหาราชิกาซึ่งเป็นชั้นเทวดาที่ต่ำกว่า ชั้นแรกสู่ชั้นเทพต่ำกว่าชั้นดาวดึงส์ ครับ ก็พิสูจน์ว่า ตัวเองเนี่ยโคปกะเนี่ยตัวเองรักษาศีล นะอย่างบริสุทธิ์ตัวเองได้เกิดชั้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพราะฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายก็คือพวกเราทั้งหลายเนี่ย ที่เป็นมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยถ้ารักษาศีลในบริสุทธิ์แล้วอย่างน้อยขึ้นไปอยู่สวรรค์ที่เรียกว่าสวรรค์ชั้น ดาวดึงส์ที่อยู่ภายใต้ การดูแลของท้าวสักกะหรือพระอินทร์ ส่วนพระสามรูปนั่นนะถึงแม้เป็นใกล้ชิดพระองค์ก็ตาม แต่ก็ไปเกิดชั้นจาตุมหาราชิกาก็คือว่าทำกรรม นะรักษาศีลที่กระพร่องกระแพร่งไม่บริสุทธิ์นักก็ไปเกิดอย่างนั้น แต่หลังจาก ที่เทพบุตรที่โคปกะเนี่ย ได้ติเตียน ทำไม อยู่ใกล้พระพุทธองค์แท้ๆยังเกิดเป็นสวรรค์ที่ต่ำกว่าและมีรูปร่างอัปลักษณ์กว่าโคปกะเทพบุตรอีก นะทำให้พระ ภิกษุทั้งสามรูปเนี่ยก็สะดุดใจขึ้นมาแต่ก็มีภิกษุสองรูปเนี่ย มีแต่เฉพาะภิกษุสองรูปเนี่ยที่ไปปฏิบัติ นะครับ นะจนได้เป็นสวรรค์ชั้นพรหมระดับกลางอยู่ชั้นพรหมเหนือกว่าชั้นเทพเทพสูงสุดชั้นเทพคือชั้นปรินิมิตวสวัตตีเนี่ยเหนือกว่าชั้นนั้นอีก นะ ก็เลยเกิดที่เหนือชั้นนั้นส่วนอีกรูปหนึ่งนี่ ก็ยังปฏิบัติไม่ได้ ก็ยังอยู่ในสวรรค์ชั้น ที่เรียกว่าเป็นคนธรรพ์ที่อยู่สวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาสวรรค์ชั้นที่หนึ่งล่างสุดของสวรรค์ชั้นเทพ หลังจากนั้นเนี่ย ตั้งคำถามขึ้นมาก็เกริ่นนำก่อน ว่ากรรม นะเป็นตัวชี้ ที่จะระบุ ว่าจะไปเกิดหรือมีจิตเนี่ยที่อยู่ในสวรรค์ชั้นไหน นะครับ ทีนี้ ท้าวสักกะ ก็จะถามพุทธเจ้าว่า นะ พวกเทพพวกจอมเทพเนี่ยในชั้นเนี่ย มนุษย์อสูรนาคคนธรรพ์และสัตว์เหล่านี้จำนวนมากเนี่ย นะ แม้มีความบาปคือทุกคนเนี่ยที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยทั้งจอมเทพทั้งเทพทั้งหมดเลยทั้งหมายจอมเทพก็หมายถึงทั้งท้าวสักกะเองทุกคนเองความจริงก็ปรารถนาเนี่ยมีความปรารถนาที่จะไม่ไปจองเวรใคร นะแล้วก็เมื่อไม่จองเวรใครไม่ไปเบียดเบียนใครปรารถนาอยากจะไม่ไปเบียดเบียนใครไม่จองเวรใคร นะ แล้วก็ไม่ได้ถูกลงโทษแบบนี้ ครับอยู่ในสวรรค์ที่ต่ำๆลงมาอย่างนี้ไม่ถูกลงโทษนะ ก็ อะไรล่ะเป็นสาเหตุ ถามว่าอะไรเป็นสาเหตุล่ะ นะทำไม ปรารถนาอย่างนั้น มันก็ยังมีคนจองเวรอยู่ นะก็จะกลายเป็นวิบากนั่นแหละ อยู่ในวัฏฏะ นะ ก็เหมือนวัฏฏะสงสารเหมือนเดิม นะก็เหมือนก็ นี่ขนาดปรารถนาอย่างนี้ยังต้องถูกจองเวรอีกนะยังถูกลงโทษอีกยังมีศัตรูอีก นะยังถูกเบียดเบียนอีก ทำไมล่ะครับ ทำไมอย่างปรารถนาอย่างนั้นทำไมยังมี การ เขาเรียกว่าการสะท้อนกลับในทางตรงข้ามแบบนี้ นะถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็บอกว่า เกิดจากสาเหตุอะไร พระพุทธเจ้าก็บอกว่าอันที่หนึ่งเนี่ย การที่เกิดการจองเวรกันแบบนี้เนี่ย เกิดการที่ ย้อนกลับมาแบบนี้เนี่ยในทางที่ตรงข้ามกับสิ่งที่ปรารถนา ก็เพราะว่ามีเขาเรียกอิสาและมัจฉริยะ อันพิรักนะก็คืออิจฉานั่นแหละ ภาษาบาลีเขาอิสา แล้วก็ความริษยาหนึ่งมีความอิจฉามีความริษยาอยู่ แล้วอะไรล่ะที่เป็นเหตุก็เหมือนกับถามว่าอะไรเป็นเหตุให้เกิดความ มีความอิจฉามีริษยาล่ะ นะ ก็เพราะว่า มีอารมณ์อันเป็นที่รักและไม่รักเป็นเหตุเกิด นะ หนึ่งเพราะอะไร ทำไมอิจฉาริษยาล่ะทำไมมีเพราะว่า มีอารมณ์ที่รักและก็ไม่รัก นะอยู่ นะ มีอารมณ์รักและไม่รักอยู่ อะไรเป็นเหตุให้เกิดอารมณ์ที่รักหรือไม่มีรักล่ะ นะ ก็คือมีฉันทะเป็นเหตุเกิด นะ มีฉันทะฉันทะคืออะไร ความพอใจไม่พอใจ นะมีฉันทะ นะ และอะไรล่ะเป็นเหตุให้ มีฉันทะและไม่มีฉันทะล่ะ นะ อะไรเป็นเหตุของเกิดให้เกิดฉันทะเป็นเหตุเกิดล่ะ พระเจ้าตอบว่ามันเป็นบอกว่าฉันทะเนี่ยมีวิตกเป็นเหตุเกิด วิตกเนี่ยเป็นเหตุเกิดอะไรที่ทำให้เกิดการวิตกล่ะ ที่เป็นเหตุเกิดมัน ก็คือมีต้นเหตุก็คือการคิดปรุงแต่ง คือเกิดความคิดนั่นแหละ ความคิดที่ปรุงแต่งเป็นเหตุเกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้าย นะการจองเวร การได้รับโทษ นะครับการจองเวรหรือการได้รับการ ยังคงถูกเบียดเบียนทั้งที่ปรารถนาจะไม่ถูกเบียดเบียนจะไม่จองเวร นะ แต่ก็ยังมีอยู่ก็เรื่องสาเหตุนี้แหละสุดท้ายเนี่ยรากของมันทั้งหมดอยู่ที่การ อยู่ที่สิ่งที่เรียกว่า ความคิด นะ ย้อนกลับไปใหม่ ครับถ้าเราไม่มีความคิดที่ปรุงแต่งล่ะ นะ ดูตามความเป็นจริงล่ะ วิตกกังวลมีไหมวิตกมันคือคิดเอาการที่เราวิตกเนี่ยใช่ไหมเกิดขึ้นจาก อะไรครับ นะครับ นะเกิดขึ้นจากความคิด นะเมื่อมีความคิดมันก็วิตกกังวลไปคิดไปปรุงมันแต่งมันขึ้นมาก็วิตกกังวลเนี่ยก็เรียกมโนไปเรื่อย คิดเอาเองเนี่ยเพราะความคิดเนี่ย นะเป็นเหตุเกิดของทั้งหมดของความทุกข์เพราะความคิด นะฮะเป็นเหตุถึงที่สุดของอะไร ของเครื่องผูกมัด นะ ผูกพันของเหล่าทุกสัตว์ เพราะฉะนั้นความคิดเนี่ยทำให้ พวกสัตว์ทั้งหลายเนี่ยไปเกิดในภพภูมิที่แตกต่างกัน นี่แหละตัวเนี้ยตัวสำคัญเลย นะครับเพราะถ้าไม่มีความคิด นะมันก็ไม่มีวิตกกังวล เมื่อไม่มีวิตกกังวล นะมันก็ไม่มีฉันทะไม่มีฉันทะพอใจไม่พอใจมันก็ไม่มี นะเมื่อไม่มีคำว่าพอใจไม่พอใจมันก็ไม่มีว่ารักหรือไม่รัก เมื่อไม่มีรักหรือไม่รักมันก็ไม่มีอิจฉาริษยา ถูกไหม เมื่อไม่มีอิจฉาริษยา นะครับ มันก็จะถูกเบียดเบียนไหมล่ะก็อิจฉาริษยาก็ไปทำอะไรบ้างถ้ามีอิจฉาริษยาเมื่อไหร่ก็ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะ นี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้น นะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ การเป็นเหตุปัจจัย ที่ต่อเนื่องกับกันและกันแบบนี้ นะถ้าพูดในนี้คือปฏิจจสมุปบาทอีกแบบหนึ่งเลย นะ เป็นเหตุเกิดของอีกอันหนึ่งถึงที่สุดแล้ว อะไรเป็นเครื่องผูกพันของเราสัตว์ที่พระเจ้า ตรัส บอกแก่ท้าวสักกะว่าสุดท้ายแล้วความคิดปรุงแต่งนี่แหละ เป็นเครื่องผูกพันเหล่าสัตว์ทั้งหมด นะครับ ทวนให้ใหม่ นะครับ อันหนึ่งมองดูเหตุมันเกิดขึ้นจากอะไร เมื่อเหตุดับ ทุกอย่างก็ดับ นะครับ เมื่อเหตุดับทุกอย่างก็ดับ แต่เราต้องรู้ว่าเหตุคืออะไร นะท้าวสักกะถามว่าฉันนี่เทพทั้งหมดไม่ว่าเทพหรือมนุษย์ทั้งหลายนะ อสูรนาคคนธรรพ์มนุษย์ทั้งหลายรวมแล้วเรียกว่าสัตว์ทั้งหลายนี่แหละ สัตว์ทั้งหลายนี่ที่กล่าวถึงเนี่ยไม่ใช่ว่าเทพก็เป็นสัตว์นะในความหมายทางพุทธศาสนาก็ถือว่าเป็นสัตว์ทั้งหลายเหมือนกันแต่มีระดับชั้นของจิตที่ไม่เหมือนกัน นะสัตว์ทั้งหลายมีอะไรเป็นเครื่องผูกพันเหล่าสัตว์ล่ะ นะ สรุปนะครับ ก็คือ มีความปรารถนาแต่ก็ยังถูกลงโทษยังถูกเบียดเบียนยังถูกจองเวรอยู่ นะจองเวรกันไปจองเวรกันมาทั้งหมดเนี่ย นะก็เพราะว่าอะไร ข้อที่หนึ่งเพราะมีความอิจฉาริษยา ทำไมอิจฉาริษยาล่ะ เพราะอะไร ก็มีความรักความไม่รัก เมื่อมีความรักความไม่รักเนี่ยก็เสร็จเนี่ย อะไรที่ทำให้เกิดไม่รักไม่รักก็คือพอใจไม่พอใจ ก็เรียกว่าฉันทะ อะไรเป็นสาเหตุให้เกิดพอใจไม่ต่อก็วิตกกังวลน่ะ วิตกกังวลมันทำให้เกิดพอใจไม่พอใจว่าคิดล่วงหน้าไปแล้ว นะเพราะอะไรล่ะเพราะคิดไง คิดอะไรคิดปรุงแต่งปรุงแต่งไงของอย่างหนึ่งก็พูดก็มองไปเรื่อยเลยมองมโนไป คิดเอาเลย ไอ้คิดปรุงแต่งเนี่ยตัวแสบ เป็นเหตุให้เกิดความเพราะฉะนั้น สาเหตุไอ้นี่คือทุกข์นะจองเวรไม่ดับเพราะว่าอะไร ก็คือความคิดที่ปรุงแต่งมโนคิดเอาคิดเอาเอง ไอ้ความคิดเนี่ยมันเป็นทุกข์นะ ไอ้ความคิดเนี่ยมันเป็นวิบากกรรมนะ ไอ้ความคิดเนี่ยมันทำให้เกิดมีปัญหาว่าเวลาทนตายไปนะถ้าคิดดีมันก็ไปดี ถ้าคิดชั่วมันก็ไปชั่ว นะนี่คือปัญหา นะครับ สรุปสุดท้าย ทวนซ้ำก็คือว่าเมื่อไม่มีการปรุงแต่งไม่มโนคิดเอาเองตลอดเวลานึกเอาคิดเอาโกรธแค้นนะมันก็ไม่มีอะไร มันก็ไม่มี เมื่อไม่วิตกกังวล เมื่อไม่มีวิตกกังวล นะมันจะมีพอใจไม่พอใจหรอมันก็ไม่มี เมื่อไม่มีพอใจไม่พอใจ นะมันก็มี ไม่ถึงรักและไม่รักอ่ะ ฮะ มันก็มีรักหรือไม่รัก เมื่อไม่มีรักหรือไม่รักมันจะมีอิจฉาริษยาไหมมันก็ไม่มี เมื่อไม่มีอิจฉาริษยามันจะมีการจองเวรไหม มีการถูกลงโทษไหมลงโทษเขาลงโทษกันไปลงโทษกันมาแบบนี้ เบียดเบียนกันเอาเปรียบกัน มันก็ไม่มี ถูกไหม เพราะรากเหง้าทั้งหมดเนี่ยเครื่องผูกพันเหล่าสัตว์ให้เกิดในที่ต่างๆกันในวรรณะต่างๆกันในเทพชั้นต่างๆกันนะหรือในนรกในอเวจีทั้งหมดเนี่ยมันมาจากกรรมปฏิบัติทั้งนั้นแต่ทั้งหมดมาจากความคิด ก็ไล่เป็นเรียงเป็นแบบนี้ มีคิด นะสรุปก็คือ นะ เหตุปัจจัยแบบนี้ ทุกข์เพราะคิด นะครับ ทุกข์เพราะคิดสรุปก็คือ อะไรที่ทำให้เป็นเครื่องผูกพันสัตว์ให้เกิดไปในเกิด ในภพชาติในที่ต่างๆกันไป นะที่ติดตัวไปตลอดเวลาก็คือเพราะคิด คิดถึงทำให้เกิดทุกข์ทุกข์ก็เกิดให้เกิดอะไร หรือว่าทุกข์ใจ มันต่อให้เกิดอะไรก็เกิดให้ภพเกิดไปตายตายไปเกิดสุคติภพที่แตกต่างกันไป นะครับ ก็จบ สำหรับสักกะปัญหาข้อที่หนึ่งอะไรเป็นเครื่องผูกพันเหล่าสัตว์คำตอบก็คือ อะไรครับท่านผู้ชม ก็คือความคิดปรุงแต่ง เป็นเครื่องผูกพันสัตว์ ครับ วันนี้ก็จบใน ตอนที่ชื่อสักกะปัญหาที่หนึ่ง ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ